สวัสดีครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับเพื่อนๆ ร้านประจำหมู่บ้านอีกแล้วนะครับ เติมน้ำตาลลงไปครับ ปรุงรสครับ พอดีอัดเพลงมันเป็นอัดคลิปตอนอัดคลิปมันเปิดเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ก็เลยได้มาพากย์เสียงทับนะครับ พริกผัดน้ำมันครับ พริกป่นครับผม ก๋วยเตี๋ยวไก่ตีนเปื่อยๆนะครับ นี่น้ำปลานิดหน่อย วนรอบนิดนึงนะครับ มาครับ มาทักทายทุกคนนะครับ แซ่บๆครับพี่น้อง คนให้มันเข้ากันจักหน่อยครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านประจำครับผม บ่ได้ฟังเสียงจังหวะซดน้ำเลยเนาะ คลิปนี้ผมลงไปแล้ววานแต่ว่ามันติดลิขสิทธิ์เพลงครับ ก็เลยได้มาอัดใหม่ คำแรกครับ แต่อัดตอนอัดนี่ก็กลืนน้ำลายเจ้าของนำอยู่เลยครับนี่ แซ่บๆครับเพื่อนๆเดี๋ยวอัดคลิปให้เบิ่งอีกครับเด้อครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ